สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้พอดีมาเลาะดู สวนให้เท่าแก่
นี่เขา ไล่เท่าไหร่
อะไรนะ
รถเกี่ยว
รถเกี่ยวไร่ละเจ็ดร้อย <laughs> ถ้าหักเองได้หักเองเนี่ย <laughs> ค่ารถเกี่ยวหาค่าให้รถเกี่ยวหมดนะครับ ข้าวโพดนะครับมาดูให้เท่าแก่เออนะครับ นี่ ก็ถือว่าฝักโอเคนะแต่วันนี้มีมีหวยตัวหนึ่งมาบอกท่านผู้ชมเพราะว่า คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อเขาฝันนะครับก็ฝันได้หวยนะครับแต่ผมเน้นย้ำนะว่าตัวเลขเนี่ยมันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ทราบหรอกนะครับว่าเลขมันออกออกตัวไหนนะครับงวดวันที่สิบหก สิบหกกันยานะครับสิบหกกันยา โอ้ถือว่าฝักดีนะครับถือว่าฝักดีข้าวโพด นะครับ ถือว่าฝักดีโอเคอยู่น้ำหนักก็ได้แต่ว่าราคามันไม่ได้นะครับราคามันไม่ได้ ราคามันไม่ได้ นี่มันไม่เยอะนะครับรถเกี่ยวเขาไม่ได้เกี่ยวให้นะครับ โอ้ข้าวโพดตัวเลข พ่อบอก งวดนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้า มีหนึ่งมีเจ็ดมีเก้าอันนี้เลขคุณพ่อนะ ผมไม่ได้โมโมมีมีนะครับ <laughs> อันนี้จะเชื่อไม่เชื่อแต่ว่าเน้นย้ำว่าตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทาง ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับอันนี้ก็ โอ้ขยันจริงๆนะครับคนหักข้าวโพดคนหักข้าวโพดงวดนี้ชอบเลขตัวไหน <laughs> คนหักข้าวโพดงวดงวดนี้ชอบตัวไหนเลข งวดนี้ชอบตัวไหน สองหกโอ้คนมันก็บอกว่าเขาชอบชอบเขาซื้อหวยเหมือนกันนะครับ เออชอบสองหกใครชอบก็ตามนะครับสองหก นี่ นะครับ ก็โอเคนะครับถือว่าฝักใช้ได้อยู่แต่ว่าราคาไม่ไม่เป็นใจนะครับราคาไม่เป็นใจ เลขคุณพ่อนะครับหนึ่งเจ็ดเก้า เลขหนุ่มหล่อนู่นนะครับ สุดหล่อบอกว่าสองหกถ้าใครชอบก็ลองไปจัดดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปจัดเหมือนกันแหละไอ้หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยเพราะผมชอบอยู่พอดีมาตรงกับเลขคุณพ่อพอดีเลยสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ขออนุญาตไปหักข้าวโพดก่อนนะครับ